สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Car รถที่เอามารีวิวในวันนี้นะครับ มีพื้นฐานดีมากๆ เครื่องยนต์ดี ช่วงล่างยอมรับได้ อะไหล่ราคาไม่แพง ค่าซ่อมบำรุงต่ำ ที่สำคัญครับ ติดตั้งพลังงานทางเลือกมาจากโรงงาน
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก E Advanced ซี เอ็น จี คันนี้นะครับ เจ้าของฝากขาย ใครสนใจดูรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์ครับ Corolla เป็นรถในกลุ่ม Compact Car หรือว่า C Segment ของทางค่าย Toyota สัญชาติญี่ปุ่น ซึ่งเป็นรถที่มียอดจำหน่ายสูงสุดในโลกจนถึงณปัจจุบันครับ ข้อดีของรถรุ่นนี้ที่ทุกคนยอมรับก็คือเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและครอบครัว เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด สิบสอง เจนครับ เจนที่ หนึ่ง อี สิบ ในปี หนึ่งเก้าหกหก เจนที่ สอง อี ยี่สิบ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เจนที่ สาม อี สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เจนที่ สี่ อี เจ็ดสิบ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เจนที่ ห้า อี แปดสิบ ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เจนที่ หก อี เก้าสิบ ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เจนที่ เจ็ด อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เจนที่ แปด อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เจนที่ เก้า อี หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ ในปี สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจนที่ สิบ อี หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ ในปี สองศูนย์ศูนย์หก เจนที่ สิบเอ็ด อี หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ ในปี สองศูนย์หนึ่งสอง และเจนที่ สิบสอง อี สองหนึ่งศูนย์ ในปี สองศูนย์หนึ่งแปด ในยุคนั้นโตโยต้านิยมตั้งชื่อรุ่นรถที่มีความหมายว่ามงกุฎนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโคโรนากับโคโรล่าเป็นคำในภาษาลาติน คัมรี่เป็นคำในภาษาญี่ปุ่น อ่านออกเสียงว่าคามูริ และคาวเป็นคำในภาษาอังกฤษครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก E Advanced ซี เอ็น จี เจนที่ สิบ รหัส อี หนึ่งสี่ศูนย์ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองศูนย์ศูนย์หก สิ้นสุดในปี สองศูนย์หนึ่งสอง และคันนี้จดทะเบียนในปี สอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ฉายาในบ้านเราอย่างแรกก็คือหน้าแบน อีกฉายาหนึ่งก็คือโฉม ห้า รู ที่มาก็คือเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก ห้า รูครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงค่อนข้างเบาครับ เครื่องยนต์เบนซินติดตั้งระบบแก๊ส ซี เอ็น จี มาจากโรงงาน แบบวางหน้าวางขวาง ขับ สอง ขับหน้า ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร รหัส สาม แซด แซด เอฟ อี สี่ สูบเรียง double overhead camshaft หก วาล์ว วี วี ที ไอ ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีดครับ เพลทและเลเบลที่รถเดิมคือจะต้องมีในห้องเครื่อง หนึ่ง จุดครับ บนฝากระโปรง สาม จุด หนึ่ง สอง และ สาม ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย สิบเอ็ดจุดเก้า วินาที Top Speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดสาม เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น torsion beam พร้อม coil spring ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วย เอ บี เอส ที ซี เอส บี เอ และ อี บี เอ ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด หนึ่งเก้าห้า หกห้า สิบห้า ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้า จนถึง สองสองห้า ปัจจุบันคันนี้ยังใช้ยางตามสเปคครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดสามห้า ตัน ตัว ซี เอ็น จี จะหนักกว่าตัวเครื่องยนต์ธรรมดาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดหกเก้า ยาว สามจุดห้าสี่ สูง หนึ่งจุดสี่หก เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดหกศูนย์ เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style ซีดาน แพลตฟอร์ม เอ็ม ซี แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด ห้าสิบห้า ลิตร ตามสเปคจากโรงงานนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด จนถึง อี ยี่สิบ และจุดเติม ซี เอ็น จี อยู่ตรงนี้ครับ มาดูภายในกัน กุญแจของเดิมจะเป็นทรง Fortuner นะครับ อันนี้ไปทำเพิ่ม ใครที่เอาไปเปลี่ยนเป็นแบบดอกพับ แนะนำให้เช็คดูดีๆนะครับ เพราะเวลาใช้งานไปนานๆเนี่ย สปริงมันจะหักง่าย กระจกทุกบานจะมีโลโก้โตโยต้า เลเบลที่เสา B มี หนึ่ง จุดครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุ soft touch หนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ล็อกกระจก ล็อกประตู สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เป็นอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับครับ ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด หกร้อย ซีซี ลึกประมาณเกือบหนึ่งฝ่ามือครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ หก ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะ ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้ครับ มีที่พักเท้ามาให้ เป็นแป้นพลาสติกขนาดเล็กยึดไปกับพรม ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู ที่เปิดฝากระโปรงหน้า เก๊ะเก็บของลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก สวิตช์ควบคุมระบบแก๊ส และสัญญาณกันขโมยครับ ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้าน เหล็กหุ้มด้วยยูรีเทน วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้สี่ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ลงขึ้น ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้สี่ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอล แบ่งออกเป็นสี่หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา อุณหภูมิน้ำวัดรอบ ไมล์ความเร็วได้ถึง สองร้อยสี่สิบ และน้ำมันสำหรับคันนี้เป็นมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ไมล์แท้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ถ้าเปรียบเทียบกับโฉมก่อนหน้านี้ ถือว่าทำได้ดีขึ้นครับ ตำแหน่งการวางอุปกรณ์ ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกัน ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุด้านบนจะเป็น soft touch นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ที่สำคัญครับ มันตกแต่งด้วยสีมิเลเนียม เวลาใช้งานไปนานๆซีด สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางมีขนาดใหญ่ ตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ครับ วิทยุ ซี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานมีขนาดทูดินครับ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกง่ายๆโง่ๆแต่โคตรทน ฟังก์ชันการใช้งาน โหมดการปรับอากาศ อากาศภายในภายนอก เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ สี่ ระดับ ไล่ฝ้าด้านหลัง ปรับอุณหภูมิ ที่น่าเสียดายก็คือไม่มีสวิตช์เปิดปิด แอร์คอมเพรสเซอร์มาให้ครับ ไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ มีแต่ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ หนึ่ง ช่องครับ ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่อยู่ตรงนี้ครับ บริเวณด้านข้างคอนโซลกลาง จะมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกมาให้ทั้งสองด้านนะครับ แต่เฉพาะฝั่งด้านข้างคนขับ จะมีฮุกแขวนของมาให้ด้วย รับน้ำหนักได้ สาม กิโลกรัม เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีด อี ซี ที ทรงเกตไทป์หรือว่าขั้นบันไดครับ สามารถจอดแปะหรือว่าใส่เกียร์ว่างให้เข็นได้นะครับ มีปุ่ม shift lock มาให้ เบรกมืออยู่ทางด้านพวงมาลัยขวา วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูริเทนครับ มีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้สองช่อง พื้นด้านล่างเป็นลายพลาสติกครับ สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้พร้อมกันทั้งสองช่องครับ มีที่พักแขนมาให้นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด แต่ข้อดีของเขาก็คือ สามารถสไลด์เลื่อนมาด้านหน้าได้ วัสดุนะครับ เป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าดี มีความนุ่มนวล ข้างใต้เป็นช่องเก็บของแบ่งออกเป็นสองชั้น ชั้นที่หนึ่งเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก ลึกประมาณหนึ่งนิ้วครับ ชั้นที่สองเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ ลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือครึ่ง และที่ฝามีช่องเก็บนามบัตรมาให้หนึ่งช่องครับ ตำแหน่งกับคันเกียร์ถือว่าทำได้ดีมาก ยิ่งสไลด์ออกมา ยิ่งเท้าได้สบายขึ้นครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำ ขนาดค่อนข้างเล็กและลาดครับ ความรู้สึกในการเท้าเนี่ยแค่พอใช้งานได้ แต่โดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบ ระยะกับพวงมาลัยถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับ เก๊ะเก็บของด้านหน้า มีมาให้อย่างจุใจถึงสองช่องครับ ช่องด้านบนเอาไว้เก็บของกระจุกกระจิก ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ วัสดุเป็นพลาสติกครับ ช่องเก็บของด้านล่าง มีขนาดใหญ่ลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือครึ่ง วัสดุเป็นพลาสติกเหมือนกัน สำหรับค่าภาษีรายปีณปัจจุบันของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างกำลังดี ความยาวสั้นกว่าตัวรถไปนิดเดียวจริงๆครับ ด้านหน้ามีไฟส่องแผนที่มาให้ครับ ม่านบังแดด วัสดุดีมากนะครับ เป็นพลาสติกแข็งหุ้ม เวลาเปิดออกมาแล้ว จะมีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองด้าน ขนาดถือว่าทำได้ดีครับ มือจับหลังคา มีมาให้ทั้งหมด สาม อัน วัสดุบุหลังคาถือว่าทำได้ดีครับ เบาะที่นั่งคนขับ โดยรวมในยุคนั้นถือว่าทำได้ดี แต่ก็มีหลายคนบ่นครับว่าขนาดมันเล็กไปนิดนึง วัสดุเป็นหนังเทียมหุ้มทั้งตัว ตัวเบาะใหญ่กว้าง ยาว แบ รองต้นขาได้ดี พนักพิง ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งไม่อึดอัดครับ หัวหมอนแค่พอใช้งานได้ ปรับความสูงได้สี่ระดับก็จริง แต่องศาไม่รับกับศีรษะ แถมปรับมาไม่ได้ด้วยครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้สี่ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ระดับสายตาลุงอยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณ หนึ่ง นิ้วครับ Legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ สี่ นิ้ว พื้นที่วางเท้า ขาขวาเหยียดได้สุด ขาซ้ายจะติดซุ้มล้อ ขยับประมาณ หก นิ้ว สามารถเหยียดได้สุดเช่นเดียวกัน เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วนะครับ จะมีระยะห่างจากคอนโซลประมาณ หนึ่ง นิ้วครับ Headroom มีอยู่ หนึ่งกำปั้นครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้ง สี่ บาน ประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังครับ แต่ด้านหลังติดเสาซีนะ แผงประตูแถว สอง วัสดุ soft touch หนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด หกร้อย ซีซี ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้า มีช่องใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ สอง ช่องครับ ด้านหลังคอนโซลกลาง มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ หนึ่ง อันครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ สาม จุด เก็บไม่ดีมีนั่งทิ่มดักและตำแหน่งเบาะคนที่ ห้า เป็นแบบล็อก สาม จุดครับ ไอโซฟิก ยังไม่มีมาให้นะ ไฟสองในสารแถว สอง อยู่ระหว่างเบาะคู่หน้าครับ เบาะที่นั่งแถว สอง โดยรวมถือว่าทำได้ดีในแบบที่ควรจะเป็น ตัวเบาะใหญ่กว้าง แบแต่สั้น ลองสังเกตดูเวลาลุงนั่งครับ พนักพิงอยู่ในองศาที่ดี ทางไกลนั่งสบายอยู่พอสมควรครับ หัวหมอนปรับความสูงได้หนึ่งระดับ การใช้งานเอาเป็นว่าลุงชอบมากกว่าคู่หน้าครับ Headroom มีอยู่ประมาณ สี่ นิ้วครับ คนสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เวลานั่งมีเสียวครับ Legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ สาม นิ้ว พื้นที่วางเท้าถือว่าทำได้ดีครับ เราสามารถสอดขาไปด้านหน้าได้สุด เพราะว่ารางเบาะด้านหน้าสูง เนื่องจากว่าเป็นรถขับหน้านะครับ ไม่มีอุโมงค์เพลาขับมาให้กวนใจ ทำให้การเข้าออกห้องโดยสารเนี่ยทำได้ดี ตำแหน่งเบาะคนที่ห้า หัวหมอนปรับความสูงได้หนึ่งระดับ ตำแหน่งแค่พอใช้งานได้ พนักพิงดี เบาะนั่งนุ่ม พื้นที่วางเท้านะครับ พอวางได้ แต่ถ้าจะนั่งตรงนี้นะครับ แชร์พื้นที่วางเท้านั่งสบายกว่า โดยรวมนะครับ นั่งได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ แต่เด็กนั่งสบายมากๆครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ สาม วิธี หนึ่ง สวิตช์ภายในห้องโดยสาร สอง ที่กุญแจรีโมท และ สาม ไขกุญแจครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระโดยปกติจะมีอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ แต่พอเอาไปติดตั้งระบบ ซี เอ็น จี แล้วมันจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ สองร้อย เกือบเกือบ สามร้อย ลิตรครับ ไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้นะครับ ด้านใน จะเป็นตัวถังของ ซี เอ็น จี นะครับ ลักษณะเป็นทรงแคปซูล ถ้าลุงจำไม่ผิดตัวถัง ซี เอ็น จี เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ เกรด เริ่มตั้งแต่วัสดุที่เป็นเหล็กนะครับ ไล่จนเป็นวัสดุผสม และสูงสุดก็คือตัวถังที่เป็นคาร์บอนทั้งชิ้น สำหรับถังตัวนี้นะครับ มีอายุได้ถึงปี เจ็ดสาม ทีเดียว ชุดเครื่องมือแม่แรงและยางอะไหล่เก็บตรงนี้ครับ ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะ ไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้ครับ พื้นที่ยังมีเพียงพอกับการขนของนะครับ เพราะลุงยังสามารถเข้ามานอนได้ ข้อดี หนึ่ง รูปร่างหน้าตายังดูไม่เก่า เครื่องเกียร์ทนทาน ค่าบำรุงรักษาต่ำ สอง ระบบปรับอากาศดีมาก แอร์เย็น สู้สภาพอากาศในบ้านเราตอนกลางวันได้สบายๆ สาม ออปชั่นที่ให้มายังเพียงพอกับการใช้งานในปัจจุบันครับ สี่ ราคามือสองณปัจจุบันน่าคบมากๆ เพราะหลายคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่เติม ซี เอ็น จี ครับ ห้า ความเป็นโตโยต้าไม่พูดถึงไม่ได้ ทั้งศูนย์บริการอู่ซ่อมอะไหล่มีครบ จบได้ทุกที่ทั่วไทยครับ ข้อเสีย หนึ่ง ให้ระวังแท็กซี่ปลดป้าย ประเภทเล่มหาย จดทะเบียนปีไม่ตรง ให้เช็คให้ชัวร์ครับ สอง ปั๊ม ซี เอ็น จี หาเติมยาก ราคาต่อลิตรไม่ถูกเหมือนเมื่อก่อน สาม เบาะเล็กที่นั่งค่อนข้างต่ำ ผู้สูงอายุเข้าออกห้องโดยสารลำบากครับ สี่ อัตราเร่งตีนต้นอืดไม่ทันใจ โดยเฉพาะขับด้วย ซี เอ็น จี แต่น้ำมันโอเคครับ ห้า ระบบช่วงล่างดีขึ้นกว่าโฉมก่อน แต่ยังด้อยกว่าคู่แข่งครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง ยางรองเบ้าโช้คเสื่อม ทำให้ช่วงล่างมีเสียงดังครับ สอง แหลกและยอยพวงมาลัยมีเสียงดัง สามารถซ่อมได้ก็จริง แต่ปัจจุบันอะไหล่เทียบมีเยอะในราคาใกล้เคียงกันครับ สาม ไฟหน้าเหลือง คอนโซลแตก กันชนหน้าตก คอหม้อน้ำแตกง่ายครับ สี่ ระบบแก๊ส ซี เอ็น จี ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือ regulator เสียง่ายครับ ห้า ตู้แอร์เหม็นอับ เกิดจากจอดรถใต้ต้นไม้แล้วใบไม้ลงไปสะสม อย่างที่สองก็คือไม่ค่อยได้ทำความสะอาดครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตร นอกเมือง สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ และสไตล์การขับขี่ของแต่ละบุคคลครับ คู่เปรียบในยุคเดียวกัน หนึ่ง Honda Civic สอง Mitsubishi Lancer สาม Mazda สาม สี่ Nissan Tiida ห้า Ford Focus และ หก Chevrolet Optra ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ หกจุดสี่ จนถึง เจ็ดจุดสาม แสน ราคามือสองณปัจจุบันต่ำสุดไม่เกินแสนอย่างคันนี้ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาท เท่าที่เจอก็คือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ครับ กับ Corolla Altis ซี เอ็น จี นะครับ ความน่าสนใจอยู่ที่ราคามือสองณปัจจุบัน เพราะหลายๆคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ ซี เอ็น จี ครับ ปั๊มมีน้อยลง เติมยากขึ้น วิ่งได้ไม่ไกล เลยทำให้ราคารถนะครับ หล่นลงมามากกว่าที่ควรจะเป็น แต่อย่าลืมว่ามันคือ โตโยต้าครับ เพราะโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ โตโยต้าหน้าหมู การซ่อมการดูแลรักษานะครับ มันทำได้ง่ายมากๆ หรือถ้าคุณหมดอายุเกี่ยวกับเรื่องของ ซี เอ็น จี จะเปลี่ยนไปเป็น แอล พี จี ก็ใช้งบอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้น ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Corolla Altis ซี เอ็น จี ทัศนวิสัยถือว่าดีครับ เสา A เสา B เสา C เคลียร์นะ พวงมาลัยมีระยะฟรีนิดนึงครับ เวลาขับทางไกลเนี่ย มันทำให้เราค่อนข้างผ่อนคลาย ช่วงล่างถ้าเปรียบเทียบกับโฉมก่อนนะครับ กระด้างขึ้น แต่โดยส่วนตัวลุงชอบ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณที่ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นละ